หลีเขากำลังฮิตครีมอาบน้ำ tone up ตัวขาวขาวในพริบตาเลยอะจกตาปะวะวันนี้ยาก็เลยทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันไปเลยขั้นตอนแรกนะจ๊ะเราอาบน้ำก่อนตามปกติเลย step ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะลงครีมอาบน้ำ tone up ของ CLAR นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวฮิตของเกาหลีเลยเว้ยปึ๊บกลิ่นเหมือนแป้งเด็กครึ่งตัวครึ่งตัวเหมือนสั่งไก่ย่างเลยครึ่งตัว โอเคเรียบร้อย step ต่อไปจ้ะล้างออกเลยไม่ต้องรอ เสร็จโอ้โหมันขาวเลยอะเห็นปะ
สมชื่อเลยอ่ะ อืม
ดูดิ
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
เดี๋ยวลองเช็ดด้วยผ้าขนหนูกันดิ เฮ้ย มันติดแต่ตัวว่าเหมือนฉันเกิดมาแล้วฉันผิวนี้เลยอะเกินไปปะวันนี้ช็อกมากเลยอะงง โอ้โหดูดิแล้วคือเนี่ยมันลื่นๆเลยอะเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อดำกางเกงดำนู่นนี่นั่นใดๆดำทั้งหมดเลยแล้วก็ไปทดสอบกับเบาะรถยนต์กันเพราะว่าเมื่อก่อนครีมตัวขาวยุคก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไงต่อเบาะรถยนต์ของผู้ชายไปแต่งตัว ลองกับเบาะรถกันนะคะอ้าวเบาะรถแย้สีนี้ ไม่เป็นไรของในบ้านแย้สีดำเยอะแยะมาแล้วจ้าเก้าอี้ตัวประจำที่แย้นั่งสังเกตตรงนี้ที่จากโอ้โหคือเละหมดเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าก็คือฝั่งนี้ใช่ปะออร่าเกาหลีมากดูดิ
ใช่ไหม ขาวผ่องยองใยนะจ๊ะเธอ
เออดูดิมันมันต่างแบบเกินไปอ่ะแล้วมันเนียนมากเอออ่ะเดี๋ยวลองสีถูนะ
ชัดเจนอ่ะเออ ยังไงยังไงเลย
มันไม่ติดเลยอ่ะอุ๋งอุ๋งลองอันนี้หน่อย
ไหนจ๊ะ
นี่ที่ออกกำลังกาย
อ๋อ
ไม่ติดเลยว่ะ
เออไม่ติดมีแต่รอยข่วนของมนุษย์
เอาเป็นว่าแนะนำเลยจ้ะ confirm เลยว่าไม่จกตาจริงๆแล้วก็เป็นความขาวที่แบบขาวพุ่งขาวทันทีแต่ปลอดภัยไม่ต้องเสี่ยงชีพไปฉีดดังนั้นไปหามาใช้นะครีมอาบน้ำ tone up ของ CLAR ความเกาหลีมีอยู่จริงถึงแม้จะปิดประเทศเราก็สามารถขาวพุ่งแบบคนเกาหลีได้ที่ประเทศไทยจ้ะ